สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องพ้อกันกับลุงแอกพาแซ่บคือเก่าเด้อครับมื้อนี้ ลุงแอกสิมาจัดเมนูแซ่บๆครับผม <coughs> นี่ครับ ไปตลาดเมื่อเช้าได้หนูมาครับผมนี่ครับโตบ่ใหญ่ครับผมลอกหนังเขาปิ้งให้เรียบร้อยแล้วครับผมสีอาจจะบ่งามปานใด ลุงแอกสิเอามาเฮ็ดเมนูแซ่บๆกินนะครับเด้อก็คือเมนู แกงหนูคั่วแห้งเนาะครับเนาะใส่ใบกะเพรา นี่ครับก็มีบักพริกเดี๋ยวสิเอาอันนี้สิไปโขกอันนี้ พริกแกงครับผมพริกแกงตลาดพริกแกงเผ็ดสิโขกใส่กับบักพริกอันนี้นะครับ ไปผัด มีกระชายนะครับเนาะนี่ มีพริกไทยอ่อนครับผม แล้วก็บักเขือพวงครับผม เอาพี่น้องมาตำเครื่องกันก่อน นี่ครับใส่กระชายน้ำด้วยครับเด้อ ใส่บักพริกกระเทียมที่เขาเตรียมไว้ใส่ลงไปครับผม เสร็จแล้วก็ตามพี่น้องตำ อ้าวพอมันแหลกได้ที่แล้วพี่น้องลุงแอกก็สิใส่ครับพริกแกงเผ็ดตลาดลงไปจักหน่อย ผสมลงไปใส่แบบนี้นะครับเด้อ แล้วก็ โขลกมันเข้ากันอีกจักหน่อยครับผม ใส่เผ็ดๆแซ่บๆพี่น้องดับข้าวมันถึงสิแซ่บ ขัวหนูใส่พริกแกงหลายๆครับผมแซ่บๆครับ นะพี่น้องมาสับหนูกันเด้อบัดนี้ ตัวผู้ใหญ่ครับกระดูกอ่อนๆครับผม มันอยู่เด้อพี่น้อง เป็นย่างบ่ค่อยสวยเป็นไดแต่ว่ามันก็ ย่างใหม่ๆครับผม ซื้อมาแปดสิบบาทครับผม ย่างให้เรียบร้อยแล้ว มีอยู่จานเดียวพี่น้องหากินยากอยู่หนูก็ได้ สีกปิ้งสีกจิ้มน้ำปลากระแซ่บด้วยครับเนี่ย เอาหนูก็เสร็จเรียบร้อยพี่น้องสับพ่อ หยาบๆเนาะครับเนาะ บ่สับละเอียดหลายเนาะครับเนาะพอได้ยำครับผม อุ้ยมันคักหนูก็ได้ ไปครับไปผัดกันเลยครับผมนี่ครับเครื่องเตรียมไว้แล้ว กระชายซอยนะครับ มะเขือพวง บักพริกสดแล้วก็เม็ดพริกไทยอ่อนนะครับเนาะใบกะเพราหอมๆพี่น้อง ซอยใบมะกรูดเรียบร้อย เครื่องกะตำเรียบร้อยครับผมไปครับไปผัดกระโหลดมัน ใส่น้ำมันลงไปครับผมพอประมาณนะครับ ประมาณนี้ครับผมคั่วแห้ง นะเสร็จแล้วพี่น้อง ใส่พริกแกงที่เขาตำลงไป ผัดให้หอมนะครับ ไฟบ่ต้องแห้งผัดไปเรื่อยๆ พริกแกงที่ต้องเรียกโขกแล้วก็พริกแกงตลาดครับผมผสมกัน อ้าว พริกแกงหอมแล้วพี่น้อง อุ้ยหอมขนาด นี่ครับใส่หนูที่เฮาเตรียมซับเรียบร้อยใส่ลงไป วัววันนี้พี่น้องพัดให้เข้ากัน ลีลากันหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ยสิบบ่ไปหามึงเลย อ่าเสร็จแล้วลุงแอก ว่าสิบ่ใส่น้ำพี่น้องใส่จังหน่อย ที่ได้พริกแกงในครกครับผมใส่ลงไปเดี๋ยวคั่วให้แห้งที่เขา ผัดจาก เล่นไฟในจักหน่อยครับผมจังหอม โอ้ยหอมแล้วพี่น้องนี่ครับ อย่าลืมสอรอถอครับผม สองเศร้าก็ได้ครับผมใส่ลงไป จวดดับข้าวครับ เสร็จแล้วลุงแอกใส่นี่ก่อนครับผมหอมสุกยาก กระชายซอยครับบักเขือพวงใส่ลงไปครับผม อ่ะปรุงกันเลยพี่น้อง ของแซ่บของนัวพระเยซูครับผม ตามใจชอบเลย ประมาณนี้ อ้าวรสดีครับผมผงปรุงรสเพิ่มความแซ่บความนัวครับผม สูตรนี้บ่ต้องใส่ซอสนะครับเด้อ เสร็จแล้วนี่ครับน้ำปลาลงไปครับผมสีดมันให้หอม ถ้าเอาจะเฝ้าเข้มไหล เอาสูตรนี้ใส่น้ำตาลน้ำเด้อครับเด้อ ให้มันออกเค็มๆหวานๆครับผมแกงหนูขัวหนูเนาะครับเนาะ บางคนบ่มักหวานก็บ่ต้องใส่นะครับเนาะแต่ว่าบ่ต้องหวานหลายนะครับมันสิบ่แซ่บ อ่าเสร็จแล้วก็พัดจักหน้อยแบบนี้ โอ้ยหอมขนาดพี่น้องเลย อ่าซิมรสชาติไก่เคียงแล้วพี่น้องได้แล้วใส่บักพริกกับบักอัน พริกไทยอ่อนลงไปครับผมตามด้วยใบมะกรูดซอยครับผมเครื่องหลายๆครับผมผัดหนูจังบ่เข้าใส่ลงไป อ้าวเสร็จแล้วก็ ผัดอีกพี่น้องโอ้ยสีสันพี่น้องเอ้ย หนูแปดสิบบาทเต็มกระทะเลยครับผัดมา เฮ็ดกับเขาวบ่มีจำกัดนะครับเด้อสูตรไผสูตรมันครับผม โอ้หอมครับพี่น้อง เบิ่งเบิ่งเบิ่งอ้าวสุดท้ายท้ายสุดพี่น้อง นี่ครับ ใส่ลงไปหลายๆครับผมใบกะเพรา โอ้ยใส่เบอร์เลยเอาสุดยอด อ่าเสร็จแล้วก็พัดอีกมัน โอ้ยพี่น้องเอ้ย กินกับข้าวสวยร้อนๆก็แซ่บข้าวเหนียวก็แซ่บข้าวเหนียวจ้ำให้แซ่บครับเนี่ย เอาเดี๋ยวขึ้นแล้วเร่งไฟจังหน่อย โอ้ยแซ่บครับ ไปของดีของแซ่บของนัวเรียบร้อยครับผมปิดแก๊สตักเสิร์ฟได้เลยครับผม เสร็จเรียบร้อยพี่น้องมาตักลงจานครับ โอ้โหโมเมนต์หน่อยๆพี่น้อง จานเบลเลอร์เลย สุดนะ สุดยอดพี่น้องมึงเอา มาเด้อมาเด้อมาเด้อ เป็นจังไดพี่น้องโอ้ยสีสันมาเด้อมาเด้อแซ่บๆนะกันพี่น้อง ผัดหนูนาครับผม โดนๆสิพ่อในตลาดครับผมเขาย่างให้เรียบร้อยแล้วแปดสิบบาทคุ้มขนาดครับผม มาครับ กินกับข้าวสวยก็แซ่บข้าวสวยร้อนๆข้าวเหนียวก็จ้ำก็แซ่บสุดยอดเลยครับเนี่ย อ่าอันนี้ก็เป็นลาบปลาดุกเด้อครับเด้อลุงเอก เฮ็ดกิน โอ้ยเอามาขัวพี่น้อง ไปเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวไปเทลงถ้วยเลย อุ้ย หอมขนาดพี่น้องลาบปลาดุกแบบบ้านๆ เอาแบบนี้ แซ่บครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมากินข้าวน้ำกันครับผมมื้อนี้ได้ขัวหนูครับผม แกงคั่วหนูแซ่บๆครับผม นี่ครับ แล้วก็นี่ครับ ลาบปลาดุกครับผมลาบแบบบ้านๆนะครับแบบมีน้ำสักหน่อยพอได้จำครับผม มามาครับข้าวน้ำกันครับผม หิวแล้วหิวแล้ว ข้าวเหนียวแบบถุงนะครับเด้อ ซื้อเอาบ่ได้หนึ่งหรอก กินกับข้าวข้าวกับแซ่บด้วยครับเนี่ยแต่ว่ามื้อนี้อยากกินกับข้าวเหนียวครับผมเพราะมันมีลาบปลาดุกน้ำ อืม แซ่บแซ่บ ลาบปลาดุกพี่น้อง โอ้ มันเป็นแซ่บๆมื้อนี้ อืม มามามา อืม มา แซ่บหรือขวหนูต้นโดนกิน ข้าวเจ้าแซ่บด้วยครับเนี่ย กินไปกับฟังหมอลำไปคือ กินยาวไปเลยครับแซ่บแห้งกินแนวแซ่บๆลาบปลาดุกก็แซ่บ ขัวหนูแห้งแซ่บพี่น้องเอ้ย มามา อืม อืมเผ็ดมากแล้วบัดเนี้ยเผ็ดต้องแซ่บ อืมพริกไทยเม็ดน้ำพริกไทยอ่อน แซ่บต้องเผ็ดพี่น้องมาเนี่ย โอ้ย ย่างแล้วก็มาผัด ใส่พริกแกงตลาดน้ำแล้วก็ตำพริกกระเทียม ตำกระชายใส่น้ำครับผมสุดยอด ใส่ผักกะเพราหลายๆใส่ผักไอ้เม็ดพริกไทยอ่อนครับผม เพิ่มความเผ็ดร้อน เบิ่งจุลพี่น้อง เผ็ดต้องแซ่บ นี่กินให้เบิ่งซ้ำนี่เหรอครับ <laughs> ข้างบ้านมันเปิดเพลง อืมไปก่อนครับพี่น้องซ้ำนี่แหละ <laughs> ถ่ายไปเลยแล้ว มันเปิดเพลง ไปครับขอบคุณหลายๆ